โอ้ยพุ่งออกมาแล้วโอ้โห มาครับผม <laughs> น้ำแข็งถล่ม เอ้าไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ โอ้โอเคไป ไป sprint ได้ sprint ได้เอ้ยไอ้เหี้ย โอเคไป ลอย ลอยละเลี้ยวเพิ่งมาสอนกู ทำเป็นอยู่คนพายเรือก็ทำอย่างนี้ โอ้ยไอ้เหี้ยกระแทกเยอะ โอเคไป โอเคหลุด อุ้ยเอาเหี้ย โอเคไป ซ้ายทางซ้าย spacebar to jump โอเคกระโดด กระโดด ลอย พอดี ไม่ชนแล้วกัน เฮ้ย speed ไป โอเคข้างหน้ามีหลุม โอ้ยแม่งไม่มองไม่เห็น ข้ามไปโอ้โอ้ โอ้ตายไอ้เหี้ยเฮ้ยอันนี้ยาก โอ้โห เอาชนไปเลย อุ้ยไอ้เหี้ยชนอีกแล้ว ถอยมากัน ไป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  ไปผมรีบไป หลบหลบพ้นไหมพ้นโอ เคโดด มาสปินไป โอ้โห ไปสปินไปสปินไป ไอ้เหี้ยไม่ทัน โอ้ยาก ยากจัด โดด ทางซ้ายดีกว่า ลองดูลองดูลองดู ไปได้สองทาง หิมะหนาเกิน อันนี้โอ้เหี้ยแม่งกระแทก โอ้นี่ไงเจอทางออกแล้ว โอเคไป โดด โดดข้ามไปโอ้ยเหี้ยชน ไป ปีนไป ลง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  อุ้ยเหี้ยร่วง โอ้ โห โอ้ยได้อยู่ไป โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยอย่าไปใกล้ โอเค โดด ลอยข้าม เกือบไม่พ้น ไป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  กระโดด ไปครับผมลุย ขึ้นไป โดดข้าม ยุย ออกจากเขตละโอเค เกือบไม่ทัน โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง เหนื่อยจัด <laughs> โคตรเหนื่อยเลย โอเค ตรงนี้ก็จะหิมะขาวโพลนหน่อยๆ นินจานินจา กูไปแล้วกูไม่สู้พวกมึงหรอกเสียเวลาอ้าว4 นาทีเองเหรอ น้อยเกินอ่ะต่อครับต่อให้ต่อให้ต่อให้โอเคมันน้อยมากไม่เอาไม่เอา มาผม โอ้ยเหี้ยโดน ไฟลวกไอ้จัด เดี๋ยวหาจุดหาจุดเราต้องร่อนลงไป ถ้าเดินอย่างนี้ช้า ไป แล้วค่อยไปโดนหิมะถล่มหมดเลยอ่ะ โอ้โห อุ้ยไอสัตว์ ชนทีนี่ยับเยินเลยกู โอเค ค่ายล้างเหรอ โอ้ยไม่ใช่ อ้าว
Greetings, Ninja. So strange that you are here. This place was full of samurai only a few hours ago, but they seem to have cleared out. I don't know why, but they appear to be retreating back to their castle up on the mountain ahead of you. Perhaps my brother at the temple further on can help you.
โอเค เดี๋ยวข้างหน้านี้ใช่ไหม เลี่ยงนะกัน เลี่ยงดีกว่าเลี่ยงดีกว่าไปทางนี้เอา ตอนนี้ไปได้ครับผมไปทางนี้ดีกว่าโอเคเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยง เสียงแบบมีประกาย โอ้โห เห็นกูอีก ถอยกลับเลยกู ได้ยินเสียงอ่ะ เสียงอะไรวะนี่นะ แถวนี้หรือเปล่าเอ่ย ใช่ตรงนี้เปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ อ๋อ โอเคไปดีกว่าปะ ลงทางนั้นแหละ เสียงเหมือนมีคัมภีร์อ่ะทุกคน เหมือนมาก อย่าไปมายุ่งกับกู <coughs> เดินหากัน ทางไหนวะ โอ้ยเหี้ยมันจบกันอีก มันต้องเก็บละ เก็บตัวในกองก่อน มับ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 หายหมด เมลกูก็ตันแล้วจะเก็บทำไมวะ3ตัวเองเหรอน้อยไป มา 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 ตาย นี่ก็เหลือไอ้เหี้ยนี่ละ เฮ้ย เพิ่งจะรู้ตัวว่ากูมาอีก โอ๊ย ไอ้เหี้ย โอ้โหกระเด็นอีก มาปล่อยมา เตะไปเอาไปขึ้นกูไม่เอา ไม่ถึง 1 2หาย โอเค อ๋อ ทางนี้เหรอ มีทางไปด้วยอ่ะ อ้าวนี่ไงอยู่นี่ หาดอกไม้ หาดอกไม้กัน หาดอกไม้กันทุกคนแป๊บนึง ก็ว่ามันได้ยินเสียง อ๋อนี่ไงเจอละ โอเค ทีนี้ก็ยัดลงไปเลย เอา ลงไปสิครับ ลงไปสิ ลงไป นั่นแหละ บริกรรมคาถาให้เรียบร้อย ร้อยครับผมคัมภีร์เล่มสุดท้าย ได้มาแล้ว เท่าที่จำได้มันเป็นอุกกาบาตนะ โอเค ไป ว้าย กูวิ่งผ่าเลยกูไม่ยุ่ง อุ้ย มาไอ้เหี้ยแม่ง คนตีนนักมึงเนี่ย โอ้ยโอ้ย มา ตรงนี้แหละลงให้หมด ตาย มันโคตรแรงอะบอกเลย โอ้ยลงแทนแสงแล้วกัน ลงมา ตรงนี้แหละตายให้หมด เรียบร้อยเป็นไงล่ะมึงลงมาตาย ตาย เก็บไปแดงๆนี่ก่อน สัตว์คนตีน อ่ะกูตกออกมาเลย เก็บเลือดให้ก่อน นี่แหละหน้าที่เจ้ามีแค่นี้หมดละไปไหนก็ไปมึงอ่ะ <laughs> เหี้ยทำร้ายมากเลย บูลลี่บูลลี่ บูลลี่จัด ไหนผม อ้าวสวัสดีครับไม่ยุ่งกูไปละ ไม่ต้องตามกูมาได้ไหม ไปละ ชักช้านะพวกมึงเนี่ย อ้อ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมเช็คทาง ทางนี้โอ้ย ผิดทางขอโทษ เนาะมานามันเตรียมไว้เลย แดกเข้าไป ทางนี้โอเค ไม่กูไม่ยุ่งกูไปละ ชักช้าชักช้าพวกเราชักช้าจริงๆเลยอ่ะ ไม่ทันแดกเขาหรอก นี่ก็ตามกูมาเร็วมากเลย ไปสปรินต์ไปยาวๆผม ยาวๆไปครับยาวๆไป กูจะหนีกูไม่สู้ มาดิมาดิตามมาดิ อยากตามเท่าไหร่ก็ตามไปเลย ทางไหนวะ ทางที่มีอะไรมั้ง กินเข้าไป เพิ่มเต็มหลอดวิ่งพา ไว้ไม่เกรงใจเลย โอ้โหกูต้องผ่านด่านพวกนี้ไปอีกเนี่ย ไปต้องสู้แหละผมว่า
隕石の術。
ทุบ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  ตาย มาดิมาโดนก็ตายดิ มาไอ้พวกโง่ วิ่งเข้ามาตายกัน ทำอะไรทำอะไร อะไรอีกอะไรอีก
雪嵐の術。
มาแข็งเลยมึง ล้อเลียนกูจังเลย ไอ้พวกเหี้ยนี่ มากินเข้าไป จะหมดแล้วต้องซื้อเพิ่มมาเนี่ย แต่ตังค์ในกระเป๋าก็ไม่ค่อยจะมีเหลือเกิน ไม่ใช่เปิดใช้อันนี้
雪嵐の術。
มาแข็งลงไป จากแข็งเสร็จก็
隕石の術。
มาทุบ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  นั่นแหละ บนหัวโอเค ตาย พี่ยักษ์ไม่ตายด้วยพี่ยักษ์อืด อืดใช่ไหมพี่มา จัดการให้ต่อเลย มา ทีนี้ตายแล้ว ตีไป ตีไป ติดไหม3 ทีถึงจะตาย เก็บมานากัน มีมุมยิงกูเปล่า มีมุมยิงกูเปล่า ไม่มีมุมยิงอะดิ ไป ยาวไปครับผมโอเค โอเคน่าจะสุดแล้วแหละ ไปเปิดตู้ บานใหญ่เหลือเกินโอ้ยไป โอเคจบละเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย